สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านอานัท นะครับ เป็นการแก้มือกันนะครับท่านที่2นะครับ ก็ท่านอานัทก็มีเรตติ้ง 1,422 เป็นตัวแทนจังหวัดนะครับ เปิดมาด้วยม้าโยงซ้ายเต็มตัวนะครับก็เป็นคนแยกล่างนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็แทงเบี้ยขึ้นไป ไก่เก้าฟ้าก็เปิดด้วยม้าเทียมนะครับขุนพลเดี่ยวนะครับ หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเบี้ยคู่กลางครับคู่ต่อสู้แทงเบี้ยมาในตำแหน่งนี้กินครับนะครับ กิน 2-1 นะครับ ได้เบี้ยซ้อนก็ไม่เป็นไรครับ กินตัดเข้าไปเลยครับ นะครับ กินตัดขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้ดันโคนขึ้นมาก็ โยกโคนขึ้นไปรับครับ โยกโคนขึ้นไปรับหน้าโคนนะ ถ้าเขาทิ่ม เบี้ยใส่มาแล้วก็ปักโคนขึ้นไปแลกกับโคนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาประกบคู่แบบนี้ ยกม้าขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายก็อยู่ในตำแหน่งของม้าซ้ายครับ เป็นม้ามังกรสลับซ้ายนะครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามากับเม็ดกินขึ้นไปครับ ถอยโคนจะกินเบี้ยเรา ดันขึ้นไปก็ได้นะ ดันขึ้นไปก็แทงใส่ ไม่เอาครับ ให้กินไปเลยครับ ไม่อยากให้เป็นภาระนะครับ จังหวะต่อไปเรา ได้กินฟรีเข้ามาแล้วก็ให้เขาไป ถ้าขืนผูกไว้ก็จะเป็นภาระก็จังหวะนี้ก็เอาเรือมา ใช้ ยุทธวิธีการกดนะครับ กลยุทธ์การกดที่ม้า คู่ต่อสู้จะหนีหรือเปล่านะครับ กดไว้ก่อนครับพ่อสอนไว้ ก็กดดูใช่โอ้โหหนีไปแล้วครับ ยังไม่อยู่ให้มีเรื่องกันเลย เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ทางด้านปีกขวานะครับ ดันโคนขึ้นไปครับนะครับ ทิ่มใส่โคนแล้วก็ปักโคนขึ้นใส่ม้าใส่โคนคู่ต่อสู้กินตัดมาแล้วก็ ใช้เบี้ยนอกครับ เบี้ยทางด้านปีกขวากินเข้าไปดีกว่านะครับ ก็เป็นการเปิดหน้าบ้านหน้าขุนครับ ถ้าใช้เบี้ยทางด้านปีกซ้ายกินขึ้นไป ก็เป็นการสร้างบ้านให้ขุน ของสีขาวครับอยู่สบายนะครับ ทีนี้เบี้ยของสีขาวเป็นเบี้ยสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาวิธีทำลายเบี้ยสวยนะครับ ก็ ยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ม้าสองตัวอยู่ในตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าม้ามังกือนะครับเอ้ยไม่ใช่เขาประธานาภัยครับ ม้ามังกรนะครับ เปลี่ยนชื่อซะเสียเลยนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ กินมาทิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็กดครับนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จังหวะนี้เราก็ ทำลายเบี้ยคู่ที่สวยงามของสีแดงถึงสีขาวครับของสีขาวขอทานอภัยกินมาแล้วครับ กินมาจังหวะนี้เราใช้ม้ากินนะครับ ไม่ต้องกลัวเสีย 2-1 ครับม้าของสีขาว1ตัวเปิดไม่ได้ครับ ต้องใช้ม้ากินเพื่อบังคับนะครับ ก็จะได้ม้าฟรี1ตัวนะครับถ้าคู่ต่อสู้ไม่กินครับเอากินมากินกลับไม่โกงครับ โยนเม็ดขึ้นมาต่อเม็ด คู่ต่อสู้เขาพยายามละลายตัวหมากนะครับ ก็คงต้องถอยดีกว่าครับนะครับถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่านะครับ ถอยกลับมานะครับคู่ต่อสู้อาจจะมาโจมตีเม็ดเราก็ได้นะครับมาจริงๆครับ ดีที่สุดนะครับใช้ขุนขึ้นไปไม่ได้นะครับ เป็นตากดนะครับ ดันโคนขึ้นไปครับป้องกันโคนของสีขาวไหลขึ้นมานะครับ แล้วก็ผูกเม็ดเป็นในตัวครับเป็นการ จะไม้ครับโอ้โหมุดขุนมาจะมากินเบี้ยเราก็ยกม้าขึ้นไปกันไว้ก่อน นะครับ ก็ หมากรุกก็มีทั้งรุกทั้งรับนะครับก็ ค่อยๆประคองครับตอนนี้นะครับคิดถึงประคองที่อยู่สุพรรณนะครับ คู่ต่อสู้ถอยแบบนี้ ม้าเปิดไม่ได้ครับถอยม้ากลับมาครับเราจะได้กินเบี้ยฟรี1ตัวนะครับ กินมากินกลับไม่คงครับถ้าคู่ต่อสู้เอาเรือมากดไม่ได้ครับเราจะเอาม้าไปรุกคาดกินเรือเลย คู่ต่อสู้ก็ตัดสินใจกินเข้ามาแบบนี้ก็กินมากินกลับไม่โกงต่อโคน เอาโคนกินเบี้ยเรียบร้อยครับโดนกดโคน เราก็มวยมอระนังครับจังหวะนี้ดีที่สุดก็ดันเบี้ยอีกหนึ่งตัวครับขึ้นไปผูก support โคนไว้ก่อน นะครับดันโคนขึ้นมาต้องใช้ขุนมาช่วยครับดันขึ้นมาครับ เรือออกมาอีกแล้วนะครับ เอาเรือมากันไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องโดน รุกก่อกวนนะครับ ก็มาดูตัวหมากกันครับก็เป็นต่อเบี้ยแค่ตัวเดียว ครับเราจะเสียเบี้ยไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับ จังหวะนี้จะเอาเรือมาจับด้านหลังเบี้ย แน่นอนนะครับ ขยับเรือมาทางด้านปีกซ้ายหนึ่งตาเดินนะครับ เพื่อเป็นการ support ผูกเบี้ยไว้นะครับ เขาจะปักโคนขึ้นมาหรือเปล่า เอาเรือมาแบบนี้จะมารุกเกาะกวนก็ ยกเรือหนึ่งตาครับ ดูท่าทีก่อนครับรุกก็ถอยครับถอยไปด้านปีกขวาขยับไปด้านปีกขวาอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับจังหวะนี้ก็โยกเรือออกไปทางด้านปีกขวา ครับต้องการออกคลองไปรุกขุนให้ตกตา8นะครับ คู่ต่อสู้รุกเราก่อน จังหวะนี้เราต้องคุ้มครองเบี้ยนะครับเบี้ยเดี่ยวเราที่อยู่ ด้านบนนะครับถอยขุนมาเฉียงๆนะครับ ไม่ให้เรือเข้ามาจับกินอ้าว จะกินเม็ดอีกเรารุกก่อนได้ไหมรุกปักเข้าไปนะครับลากเรือไปทางด้านปีกซ้ายหลังโคนครับผูกเม็ดในตัวครับ นะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันครับไม่ให้ขุนของสีขาวได้ขึ้นมานะครับ ก่อกวนแล้วครับดีที่สุดก็น่าจะไหลโคนมาจับกินเบี้ยไม่เอาแบบนั้นนะครับ ไม่เอาแบบนั้นแล้วก็ ย่อมาจับกินเม็ด กินเบี้ยฟรีครับ1ตัว นะครับ คู่ต่อสู้เอากินตอบกับเราครับ กินมากินกลับไม่โกงครับ ก็มาดูกันแล้วครับว่าตอนนี้ก็เหลือ3เท่ากับ3เบี้ยเนาะ ตีเม็ดเป็นเบี้ยไป2เบี้ย1เม็ด เราต้องรักษาเบี้ยไว้ให้ได้นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ไล่นะครับ จังหวะนี้โดนรุก1ดอก ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันครับก็ รุกอีกแล้วครับ ถอยกลับมาครับ จะรุกอีกไหม ที่ไม่เอาขุนขึ้นไปด้านบนเพราะว่าจะไปบังตาเรือ เรือมาจับกินเบี้ยแล้วก็ดันถอยเรือย่อออกมานะครับมาผูกเบี้ยในตัวโหพอดีครับจังหวะนี้ก็ดันเบี้ยไป ต้องการกำเนิดกุมารนะครับต้องการเพิ่มตัวละครนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ย ขยับขุนนะเราขยับขุนเราขยับเม็ด ต้องการจะเอาขุนไปผูก เรือมาจับเบี้ย ขยับขุนครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามดึงขากางเกงนะครับ ไม่ให้เราหงาย แลกกันไหม เรือจับเม็ด เรือจับเม็ดเขากินเบี้ยเรากินรุก เขามาปุ๊บเรารุกอีกทีหนึ่งตกแปดนะครับแปดแถวข้างนะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราไหมไม่เอาครับห่วงเม็ดเราก็ได้หงายนะครับกำเนิดกุมารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้2ยอดกุมารครับ สามารถผิวไหวดังสายน้ำครับโยกไปโยกมาครับถอยหน้าถอยหลังครับ ขยับมา จะโดนรุกหรือเปล่า เอารุกฝั่งนี้ครับเอาเม็ดปิด เดี๋ยวเราจะถอยเบี้ยหงายมาต่อนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้รุกเราจะไม่ปิดนะครับเราจะมุดนะครับหน้ามุดบาดาลขึ้นไปครับ นะครับ เฮ้ยโอ้โหไก่ก้าวฟ้าเพลินไปหน่อยครับเหลือ47วิสุดท้ายครับโอ้ยจะไล่จนหรือเปล่าครับ มาดูกันหงายเบี้ยครับ จังหวะนี้ก็เอาขุนไปล็อกไว้ก่อน นั่นจะออกเอาเรือกักไว้ ครับถุดกุมกันทดน้ำนะครับไม่ให้ออกนะครับ เรือเบี้ยผูกครับไล่เรือเบี้ยผูกคู่ต่อสู้ก็มีเรือหนึ่งลำครับ เอาเรือมากันกับเอาเม็ดมาก่อนครับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยหงายรุกนะครับ ขุนขึ้นแล้วโยกเรือขึ้นไปบนสุดนะครับ เพื่อทำการรุกจนครับเรือของสีขาวก็ไม่สามารถก่อกวนอะไรได้ครับให้ขยับแบบนี้ก็โยกเรือเลยครับนะครับ ก็ ทำการรุกจนครับสวยงามนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถป้องกันได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่9ฟ้านะครับทางช่อง YouTube ก็ดี นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันและกันและพบกันใหม่ EP หน้ากราบขอบคุณและสวัสดีครับ